มันโดดมันโดด
เก็ตกดเก็ตกด
กดดีกดเอาตัวหลังกดตัวหลัง
ตัวหน้าตัวหน้าจะแตกแล้วตัวหน้าโอ้โห
ไม่เห็นนะ ไอบอลลงมาดิไอบอล
ลงมาเลยเหี้ย
เออตบหลังต้องตลบหลัง
เกมมันขึ้นมาแล้วเกมมันขึ้นมาแล้ว
มันขึ้นมาแล้วเหรอ
มันจะขึ้นมาแล้ว
รอดิรอ ตั้งทามหนึ่ง มามา
น่าอยู่ในบ้านเหล็กตอนเนี้ย
ใช่ไหม
เนี่ยในบ้านเหล็กในบ้านเหล็ก บอสก็ไหน
ฮะ
ก็ไหนวะ
บอลกันไหนวะหลังตึกหลังตึก
เกิดหลังตึกเนี่ย
มาเข้ามาแล้วมาเข้ามาแล้วบอล
บอลรอรอตามหลังมันรอมันขึ้นมาให้หมดก่อน มาเลยบอล
ได้ได้ได้
มาขึ้นมาแล้วเกมมาขึ้นมาแล้ว
ได้อะไรบ้าง
เห็นแล้ว
สับปะรดสอง
สับรถสองตัว
มันอยู่ไหนไม่รู้ก็มันยังไม่ขึ้นนะมันเข้ามาแล้วแต่มันยังไม่ขึ้น
เฮ้ยไม่ใช่มันขึ้นมาแดงวะไม่ดูบรรยากาศไว้
เฮ้ยล้างตึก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 
เจ็ดล้างตึก
โอเค
ไหนล้างตึกตรงไหนอะ
นี่ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้เนี่ยสองสองห้องเลยเห็นไหมเห็นปะ เอาตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนกูตามมาเนี่ยตัวกู
หลังมา กูไล่กูไล่ตรงเนี้ย
เฮ้ยแตก
แตกหนึ่ง
สวยสวยเดี๋ยวตัวเดียว แตกแล้วมึงตายแน่
ของกู
เบ๊ไปหากูเบ๊ แตกพอดีโง่กูยิงกูดูชื่อ ชื่อฟักยูไอ้สัตว์
สองเซตอ่ะน้อง
เจอ เยสมีมีเยสมีดาวระเบิดมีดาวตก
ๆโดนล่อเขาเรียกว่าโดนล่อเขาเรียกว่าโดนล่อ
ว้า
ควาย
ว้า
โอ้โหสองเซตเว้ย
อย่างโง่